ไหนมีอะไรในกระเป๋าดูดิ ไม่มี <laughs> มีอะไรกินบ้างขอพ่อกินบ้างดิ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีโอ้โหอดกินเลย ครับผมวันนี้เรามีสองสาวสวยนะครับมาแวะมาเยี่ยมหรือหลงมาก็ไม่รู้นะ <laughs> น้องเพลงครับผม น้องเพลงกับน้องไม้นะครับตอนนี้อยู่ม.ไหนกันแล้ว
ม.3
อยู่ชั้นเดียวกันปะ ชั้นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ม.เดียวอยู่ห้องเดียวกันไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
และเพลงอยู่ห้องไหน
ห้า
ห้อง5หมายถึง
305
305แล้วไม้อะ
ห้อง8
ห้อง8 308เนาะ วันนี้แวะ มารีวิวกล่องขนมให้นะครับ รู้สึกจะหลงมานะนานๆโผล่มาทีเนาะ ไม้นี่นึกว่าหายสาบสูญไปจากโลกมนุษย์แหละ ไอเพลงยังเห็นอยู่ประจำนะขับรถผ่านก็ ตะโกนใส่อยู่ <laughs> แต่ไม้นี่ไม่ค่อยเห็นหน้านะครับแล้วเพลงวันนี้แวะมารับน้องปะ
ใช่ค่ะ
แวะมารับน้องแล้วตอนช่วงนี้รอแม่อยู่ปะอ้าวแล้วเพลงมาจากโรงเรียนยังไง
ก็มารถรับส่งไม้ค่ะ
อ๋อมารถรับส่งมาเขาเก็บตังค์เปล่าวะ
ไม่ไม่ค่ะ
เหรอแล้วปกติไปโรงเรียนแม่ไปรับไหม
ใช่ค่ะแม่ไปรับ
อ๋อแม่ไปรับไปส่ง แต่วันนี้ติดรถเข้ามานะครับเสียค่ารถ20 บาท <laughs> นะวันนี้ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่น้อง FC นะครับที่ส่งของมาให้เนาะ นี่ มีพี่กฤษณะเชียงใหม่แล้วก็เป็น FC จากพิจิตรนะครับ ได้รับแล้วนะครับอันนี้เป็น เปี๊ยะไก่หยองนะครับเปี๊ยะไก่หยองอร่อยมากคุณหมูกินแล้วกินไปหลายอันแล้วด้วย นะส่วนอันนี้ยังไม่ได้ชิมนะครับ อันนี้เป็นขนุนทอดนะครับไม่ใช่ทุเรียน เป็นขนุนทอดนะครับขอบพระคุณมากๆครับผม ส่วนพี่กั้งก็พี่กั้งมาตัดคลิปประจำวันนะครับพี่กั้งมาทุกวัน เดี๋ยวนี้เขารับค่าแรงเป็นรายวัน <laughs> ดีกว่าอยู่เฉยๆนะพี่กั้งก็ก่อนไปมหาลัยก็สะสมทุนไว้เนาะช่วงนี้งานก็เยอะแล้วก็มีตัดคลิปด้วยนะครับ เฮ้ยไหนเล่าของกินนะขอกินบ้างดิ อยู่ไหน
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีแต่กันบ้าน
โอ้โหมีแต่การบ้านพ่อกินการบ้านได้ไหมล่ะ
ไม่
ขอกินการบ้านหน่อย
ไม่
ไม่เอาเลยโอ้อยากกินจังเลย
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้นะคะ ก็วันนี้ได้แขกรับเชิญพิเศษเป็นน้องอะไรคะ น้องคนนี้ก่อน
น้องเพลงค่ะ
จำหน้ากันได้ไหมเอ่ยว่าเขาคือใคร ส่วนนี้นะคะ สาวสวย
ไม่ค่ะ
ก็วันนี้จะพาน้องๆมาแกะกล่องนะคะ มีอยู่สองกล่องใหญ่ เริ่มกันที่กล่องไหนกล่องหนึ่งนะคะ อันนี้ส่งจากไหนคะ
ส่งจากพี่กฤษณะจากเชียงใหม่ค่ะ
เรามาแกะดูกันเลยว่าข้างในเขาพี่เขาส่งอะไรมา แล้วทำไมวันนี้ถึงเข้ามานี่ได้อะ
ก็อยากมาหาครูเฉยๆ
อ๋ออยากมาหา
ไม่ได้มานานละ
อ๋อตกใจหมดนึกว่าหาที่ไหนมา เป็นไงเรียนรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเราไปทำไมอ่ะ อ่ะแกะเสร็จแล้ว อุ้ย คืออะไรนี่ มันคืออะไรอ่ะ
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะขนมอะไร
โอเคอ่ะแกะชิมสักหนึ่งกล่อง รีวิวรสชาติด้วยนะเราต้องแบบวันนี้เราต้องเป็น beauty blogger แบบรีวิวรสชาติ ไม่ใช่ beauty blogger
เดี๋ยวแบบนี้เลยด้วย
ระวังมือแล้วระวังมือ ตอนรีวิวพูดเสียงดังๆเนี่ยนะ มันเป็นแบบไหนเป็นถุงๆเหรอ
ใช่เป็นแบบนี้
อ่ะสักนิดสักหน่อย
กัดยาก
อันนี้ก็จะเป็นขนมจากพี่กฤษณะเชียงใหม่นะคะ ส่งมาเยอะมาก
กัดได้ไหม
ส่งมาเยอะมาก
เจ็บไหม
ไหน ให้เพลงรีวิวก่อนรสชาติเป็นไง
อร่อยค่ะ
แบบ texture นุ่มรสชาติเปรี้ยวหวาน
ใช่นุ่มมากรสชาติหวานหวาน
หวานเลยเหรอหวานหวานมากไหม
มากมากมาก
กินแล้วเป็นเบาหวานหรือเปล่า ถ้าหวานมากก็ต้องเป็นเบาหวานแล้วนะ แสดงว่าพอดีพอดีแหละขนมมันเนาะขนมหวานมันก็ต้องหวานแหละ
หวานหวาน
โอเค ก็เดี๋ยวเอาเข้าใส่ชั้นปันสุกนะคะนี่ เริ่มหมดละ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ๆแตรวงมาซ้อมก็คงจะหมดไป ภายใน5 นาทีแหละโอเคก็ขอบคุณพี่กฤษณะนะคะจากเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะ
ก็มาต่อกันที่กล่องนี้นะคะกล่องใหญ่เนี่ย
กล่องนี้มา
อันนี้น่าจะส่งจากพี่ FC ที่พิจิตรนะคะ แต่เขาชื่อพี่อะไรไม่มีชื่อบอกเดี๋ยวครูคงอินเสิร์ตให้ แต่กล่องใหญ่มากเลยอะ แล้วมารถอะไรกันเนี่ยรถรับส่งอะ
รถรับส่ง
เลิกไวนะ ปกติโรงเรียนเลิกกี่โมง
4:10
ลืมละไม่ได้เรียนนาน ไม่ใช่ว่าไม่เรียนนะเรียนมหาลัยแต่รอมหาลัยเปิด น้องน้องเป็นมือใหม่ฝึกหัดรีวิวนะคะก็ต้องทำใจน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
หรือว่ามันอยู่ข้างๆนี้หรือเปล่ากล่องมันอะหรือว่า
นั่นนี่
กล่องมันเปิดตรงนี้ป่ะพี่ว่ามันน่าจะเปิดตรงนี้ <laughs> แล้วก็ปาดตั้งนาน
โอ้โห
ระวังอย่าลึกนะอย่าทำลึกเดี๋ยวเผื่อมันมีของแบบนี้ เพลงเป็นไงอยู่นู้นได้ร้องเพลงไหมวะ
ไม่ได้หรอ
ทำไมอะไม่ร้องเพลงเลยเหรอ แล้วไม่อ่ะ
ไม่ได้ยุ่งอะไรเดียวเกี่ยวกับดนตรีเลย
ไม่ทำอะไร
ใช่
แบบ
อยู่ที่นู่นเราไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับดนตรีหรอก
โอ้
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เรียนทอดป่ะ
ขนุนทอดขนุน
เฮ้ย
ขนุนทอด
ระวังระวังมีด
ขนุนทอดอบ
ขนุนเหรอ
ขนุนขนุนขนุน
เนย ขนุนทอด
ขนุนอ่ะแล้วลองแกะถุงหนึ่งลองแกะถุงหนึ่ง
ขนุนทอดอบเนย
แก่คนเลย
แล้วก็รีวิวให้ ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อย ไม่แต่มันก็เหมือนทุเรียนอยู่อ๋อน่าจะขนุนแหละ
ใช่เหมือนเรื่อง
เหมือนทุเรียนเลยอะ
ทุเรียนหรือขนุนดู texture ดีๆนะ
ขนุนทอด
เดี๋ยวกินเดี๋ยวก็รู้แหละ เดี๋ยวโชคดีเนี่ยเข้ามาปุ๊บรีวิวกล่องเลยอ่ะ ได้กินขนมฟรีเลยอ่ะ <laughs> อ่ะไม่
แล้วว่าว่า
ระวังฟันหักนะ
กัดได้ไหม
กัดไม่ได้ก็เอาสากมาตำหน่อยแล้วค่อยกิน
อร่อยอร่อย หวาน
คือมันคือ
หวานรสหวาน
ขนุนใช่ไหม
ขนุน
อ๋อนึกว่าทุเรียนโหถ้ากล่องนี้ทุเรียนพรุ่งนี้ไม่เห็นแล้วนะเที่ยวกับบ้าน <laughs> หวานใช่ไหม หวานกำลังพอดีหรือแบบหวานหวาน
พอดีพอดีพอดี
อ๋อเมื่อกี้อันนี้หวานมากอันนี้พอดี
ก็อันนี้มันหวานอันนี้พอดี
อุ้ยเนี่ย
อันนี้ขนุนหมดเลยเหรอ
น่าจะขนุนหมดเลยไหมลองดูข้างล่าง น่าจะขนุนหมดเลยแหละ
หืม
หรือปะอะ
หมดเลย
ดูข้างล่างมีอะไรไหม มีอะไรไหมหรือหมดเลย
ขนุนหมดเลย
น่าจะขนุนหมดเลย
อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวครูคงมีแจกเด็กๆเพราะว่า แต่วงไม่น่าจะกินหมดไหมแต่ก็ไม่แน่เด็กวงนี้กินเยอะจะตาย ค่ะก็ขอบคุณที่ FC จากพิจิตรนะคะ เดี๋ยวครูคงขึ้นชื่อให้แล้วก็ อีกกล่องหนึ่งพี่กฤษณะจากเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ได้แขกรับเชิญสาวสวยสองคน ส่งตรงจาก
จาก
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนห้วยปราบค่ะ
อ๋อ หนูว่ามาจากโรงเรียนอะไรลูก
หนูมาจากโรงเรียนสวนกุหลาบค่ะ
อ๋อแต่เป็นศิษย์เก่าห้วยปราบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคก็วันนี้มาเยี่ยมเยียนครูหมูเนาะก็ได้รีวิวกล่องไปเลย2กล่อง ก็มีโอกาสหน้าก็ บอกว่าโอกาสหน้าส่งของมาให้ได้อีกนะคะ
ทำไม่ได้แล้วอ่ะ มีโอกาสหน้าก็ส่งของมาให้รีวิวได้อีกนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ
โอเคค่ะก็วันนี้ไปก่อนนะคะ มือใหม่หัดรีวิวมีโอกาสหน้าคงได้มารีวิวใหม่ค่ะแล้วบ๊ายบาย
คงไม่มีแล้ว
รอข้างหลังบ๊ายบายได้บ๊ายบาย บ๊ายบาย